สดีพี่น้องสบายดีเอฟซีอูบูชูกตนะพี่น้องวันนี้มาพบกับกับสองบลอกทีใด้วยที่เก่านะพี่น้องวันนี้ว่าบีสไปตลาดไปยังตลาดเ้าตลาดไข่เออน้ะไปก็พูดด้วยกันนะนี่ว่าจะกันอะรับไปซื้อแนวว่าไปกินเอาามาตามติดซื้อดดิ้เอาไปซื้อของกินของยังาไวเนาะ ตอนนี้ม็ยางมากก็พูดเลยก็อ่ะถังแหละที่ว่าผีเลยม่ยางตลาดอ่มาอยู่กาอยาอายุการที่จะว่าพูาาดแต้มยางอย่างสุดไปบึงปาม้แังแม่นัอ่งอยู่ตลาดใช่ใน,นข่าวก็จะวา่าครบทุกอย่างนะของาาชานของหมอนนอกนี่เบิร์ตเนรอ กเจ้า้กายหอดนาะฮนี่จุงแขนเนาะฮะยังข้างเน็ตได้สามรางโรถุบน่ามโดรเมรุมนน้องนิกับก่อีกเปียกให้มากก็มาเรียกสัต้อ มัากำลังทำงาไปตลาดไทยตลาดไทยเออตลาดไทยบ่เานเออได้มาเออเออจอดดิจิ๊นเออโออโอ้ที่จอดสติขีไดี Bye, honey, đẹp. <laughs> <laughs> uh. <S aja>, ừ. <laughs> <laughs> uh, mày bỏ bố chọn chơi Mày bỏ lựa chọn tay. Mày bỏ lựa bỏ lựa แท่นี้่คนเน่าขายของได้หลายคนน่ขายของมดื้อเป็นหนุกนอะหนุกยางเขาด้อคนนาเห็ดงานมาเห็ดงานเลยเป็นหนุกยางเขาแหละวันเป็นต่คองหนาไหนแต่เขาาจผีคนน่าเห็ดงานตลาดเมอบานเนาะ bên ủi giặc nãy hôm em có qua máy, thao khai trường khai khoang thì à, à. ơi, Bye. กับคมีแต่คนหน้าสองหมาพไยป่านน้าอื่นหมาพายจริงหมากม่วคือาอบะด้านพักไปพี่น่องเลย เมือไไ่อยแล้วเนี่ยขอเทนิวอ้านหนียว,ยยยวโบกอด้านพักเลยต้งยายเลยเอองานก้านคพร้อาถเข้าใจสุวเทินระเจ้เลยเมืน,จน,นแจกวาถึงมาตลาดอาซีนไปสบายดีไปรุ่งกันไ,ไ,ไปไป ก๊อบอยู่ไหนบอน้องก๊อบอยู่ไหนเนาะคือน้องเนาะจังไดรจังชื่อนบ้างโดเด้อย่างอันเด้อบ้านนอกเขามาเป็นลูกจ้างแค่นี่ก็หลายหลายเนาะแม่น้องก๊อบก็อยู่ก็ซื่อได้แปดสิบบาทนะใหม่ขอบปลือนะคะซื้อซื้อไม่หงาย นี่เบอรทุกสิ่งทุกอย่างเอออบ่ดอกได้เฮ็ดป่ะสีอยากป่ะะอยากพักขาอ้เฮ็ดออให้เฮ็ดออยู่เรือไปอย Hả? đột đơn nhiều thế phó không bảo đột hay là mưa còn con cả lại mọi người vào tầm mười. <laughs> mười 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 cả mưa เฮ็ดองโจะมอ่อนพีวถูกคนนี้ก็มีแต่มันเป็นเ็ดกระเองเขาคุกินมาเยอะแล้วความอ่อนมันไม่ได้อ่อนนี้นะเฮตอมาจะ่มเอามาจากไหนเนี่ยของเหนือจ้ะอ๋อ Hoa hết năng rồi ngã lên đây này hết bột kinh tay khắp bác hoa bác của thân đâu <laughs> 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 oh, à, bây โอ้อยเจ้าหนะบาดโอ้ยราคาขาดแนวกะมากเลยโอ้เฮ็ดพอก๊ละลาจับอยู่โอ้ออหักข้อหักข้อเฮ็ดพ่ นิวรถดด้วเนิวคิดดตอนนี้มาหาแม่นนองกอบนอพี่น้องโดดโรโนิวนิวนิวน่าจะวันนอกวันนะเอเดอก๊อบแม่เพิ่นก็เป็นูกจ้างเขาเด้อพี่น้องจ้างมาคายพักให้ดิเด้หนองก๊อบก็มา

mọi người có thể là mọi người có thể là mọi người ไปห้อนหองแกงปอยนิดไปห่อนหอมแก้ปอยนิดไปไอ้เนี้ยด่วได้ยังเดืองเนาะกบนิ้เหินบบมัดยางเออ Ní, ní, bỏ, bỏ. À, ní, bỏ, này bỏ cô ấy bảo, áo này ở chỗ ủa nè, đi hết rồi, lại gì thôi, luôn, được luôn, để không bỏ lỡ những video hấp dẫn cấp nhiêu cấp bùn nó mạnh nó mạnh phi quả rồi nó nướng cái đầy độ rồi quay đủ quay cụ nè mừng năm đôi đủ đôi ไปถามบ่งยูหยนเดพี่น้องเอ้ยบรทศไหยังแน่เด้อยูยอยหองก็พอช้านกเหน่หนด่านคล้ายอะไรเรื่องเปิดรถคารวคาให้เพื่อนเทไรซะเป็นเือนโย้านเป็ดเื่อ,น,น,อน้านนย,าย,าย่างปวดรถาน้ใน้เพื่องตอรงไกลตลาดพักเปบ่

bớt ra ừ. bò bò cáp cáp má về sư sư cáp thắng nỉ bò nước kênh Để bỏ lỡ มันแต่คนมานเขาเองแต่เทปพอกเงี้ยมาตรานปะไก่ปวดเพืขาตั้งเอก็ขาเนาะอะน้บดจักเนาะเอออ่อทอง่หน้องไม่แค่นี้แหละ

อ่นยังไงเออลอกบจักเชนมาเออลอยปดสอยลปดสิบเดียวเท่าไอืมลอยแปดสิบแติดสิบสามลอยพวกสตตาดมาอยู่เร้ออะไรเรื่องนี่ยไปรอกมีปวดบึกคาเปตตาดไทยก็ขายส่งอาร์ตเนวเอซอ

ไ้แม่บปกินเขาแล้วกินนะไปไปังไปก่อนคุณตาน่อยคุณตาน้อยพังท้ามาคู่มือปลูดุบอกคุณตาน้อยลดตาน้อยตาใหญ่ตาน้อยเออเออเดี๋ยวพังท้ามาคู่มือปะ Bắt cả đi ăn đi Ta nói ta nó nó há leo. Đi cho chết cái món nát ý kìa quá. Mò nát mò tí ta bưng cả. Mi Mì, cả hai. Để. Bên khí ra này nào ơi. Mi nhai mại cũng cũng Bên nữa bên nữa. ตอนมอ่วท่านถ่ยคลิปเดียวพอทั่วถ่ายคลิปประจุนี่นี่นี่เบสป๊ดบิเนาะห้าสิบปรหตใบแจงเกิดใส่ซือบิเกเดียวบิวลาลานีบิวลาลานีเาเ้าเาเฮ้ยเ้าบา nữa đưa, đưa cái bậc khơi được sao chả bò bò nếu bậc khơi được sáng cho bò bò ăn ăn thể yên nữa nữa ăn ăn thể yên ăn ăn yên yên กินอเล่กินแล้วกินอะไรเล่ผงานเนี่ยเล่นแก้เนกล่องอะไ้เด้อน้ำตาลอันนี้กระดูกพี่เหยอนะลูกพี่เหยอน้องน้องของแม่หมูบ้านทำาอะไรลรูทำาอะไรเต้าหู้น้ำตาลก็เด่นโทรศัพท์แล้วก็น้องอุ่นอะไรวะน้องแปมน้องนิวน้องกบ ก็มาเลยพี่น้องเลยแบบไทยก็บโปรพินน้ำตาจะเอาไหมล่ะเอากระเป๋านะเอาเอาก็ต้องไปตลาดไอราใช่ไหมไปดีไอบายไม่เอาตลาอาไอดีไอบายอยู่ที่พัอปปิ้งเจ็บอา้าวพี่ไม่ดูพี่ไม่พี่ไม่ไปเด้อพี่บบหูแท็กทักไหมอา้าวก็ทายที่พี่พาเต็มไปนะก็รู้แต่แถวพวกคุมขายของอ ช่แล้วก็เป็นดีไอไวห้างข้างหลังใช่ไหมใช่เออนั่นแหละพี่บอบดื้อมั้งเหรอไม่ได้ดื่มคอยไปเบิ่งพี่น้องเลยคอยไปเบิ่งกระเป๋ากับสแต็มไปเบิ่งใบแต่นี่แต่อันชื่อสวยสวยแต็มก็อยากได้แต่ว่าซื้อเห็นน้ำตาลก่อนน้ำตาลเป็นเอือยเนาะพี่น้องนี่เดือนออกเดือนหน้าต้องซื้อเห็นแต็มคงไม่ไหวหรอกเนาะน้ำตาลเนาะแต็มมันคงไม่ว่าหรอกเนาะใช่ไหม แตมไม่ไม่ดูหรอกถ้าแตมเห็นแนทเต็นมตมถามว่าใครซื้อให้น้ำตาลใจตอบว่าไงตอบว่าซื้อเ,เองเออห mm hmm. ตาลอน้ำเอ,อ,อ,อตางมาจากที่ไหนนะมันก็ทะเลาะกับตาลเลยนะแตมมันพูดไม่รู้เรื่องใช่ไหมใช่เต้าหู้เนียมอยู่เนาะเต้าหู้เอ,อ้ย มารเ,อออเรียนในห้อ,หองปะโบบอบบี้เอิอเอาห้องผู้จอยกัเรียนแต่ว่าห้องบ๊อบบี้มันเรียนธรรมศาสตร์ได้เรียนแบบเรียนธรรมชาติกับเรียนเอมันต่างกันนะน้ำตาลเนาะแบบนี้มันก็ไม่เป็นไข้เป็นอะไรนะถ้าเข้าห้องเอแล้วก็ออกมาน่ะมันจะเป็นไข้แต่ปรับอุณหภูมิมันไม่ได้โอ้ยโอ้ยถูกด้านกว่าถูกไปไปยู่นาะด้วยดดไปเนองเลย Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn